กราบสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทางไทยทางลาว มานี่แม่น้องพลอยมาสอนฮวกกบเนาะพี่น้อง บ้านเมืองเพิ่นไปหาอันเห็ดปวกเพิ่นก็ได้เต็มมุงเต็มตา ได้คนละโล 2 โล แม่น้องพลอยไปสองมื้อติดๆ บ่ได้จักดอกพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่จักทางไป ก็เลยมาหาอันนี้กินดีกว่าพี่น้อง ก็เลยมาหาสอนฮวกไปแกงแลงสู่ยายดีกว่า ไปแล้วเบิดมื้อก็บ่ได้จักดอก บ้านเมืองเพิ่นได้เด้ แต่ว่าแม่น้องพลอยน่ะบ่ได้ มา แม่น้องพลอยเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้รับชมนำกันเด้อ อุ้ย แมงมี่แมงวันก็หลายขนาด ไปพี่น้องมาเบิ่ง ยายสองยายลง แม่น้องพลอยขึ้นมาเอาโทรศัพท์ แม่น้องพลอยมาเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง แต่ว่ามันปล่อยให้เพิ่นลง ปกติก็แม่น้องพลอยลงหั่นล่ะพี่น้อง โอ้ย เหยียบน้ำแล้ว เออละ
หากระแตกให้ใบทองย่างหั่น
มา ผู้เฒ่าลงสอนฮวก
มาทางนี้ ทางไหนกว่า
น้องเทิงก็สิเป็นตามีอยู่พี่น้อง
ไปทางหลัง
<laughs> บ่าเฮ็ดแล้ว
ได้เรื่องหาผู้ให้
อ้า อีกระปู
อีกระปู ไปไป เตาเข้าไปเลย ใช่ ไปแล้วได้ค่ะ มาสิ
ขึ้นเทิงคุณบ่
หมดดังดีแต่เฮ้ย ดังดีได้แต่ปงใส่มัน เอา โถหนักนี่หนัก กระปูข่อยนะ
กระปูไป
ให้ฉันไปส่ง
จะหักตีนแล้วแล้ว
เฮ้ย เอ๊ะ บ่าวหัวเดียวดอก มันไม่วันชัยเด้
ตัวใหญ่เลย โอ้ย กระปูแม่ เออ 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 ย้ายน้ำ
เนี่ยจะมีบ่
เป็นหยัง
จะหว่านเบิดเลย
พี่น้องมาใส่ฮวกนำกัน
อยากได้หว่านนี่แหละ จะขอน้ำหว่านนี่แหละ
มันจะออกเบิดเลย
ออกเบิดเลย หว่านเบิดเลย
มันออกบ่ได้หว่านปลาไว้หั่น
เข้าปาก
เออ
พูดแล้ว
เอามาคู่เองมัน
โอ้ ปลาใบข้างเหงามัน
เขาเห็นตอนอันไปอีนางดอก เขาไปเก็บแกงเนาะ ก็สิทาง
ก็จะมันใหญ่จากลูกเอามาปลูกเอา มาปงบงใช้กระตานี่
บ่เอาดอกมิน
คนมาเฉยๆเด้อ เขาก็มาให้ค่ะ
เอาพี่นางข่อยมินนี่ดีแต่ก็บ่กิน กินอยู่แต่ว่าข่อยอันนั้นเด้ กินอันนั้น โอ้นางพับเพียบเรียบร้อยสารบัดนี่ยังอันนี้พี่นาง
น้าให้
บ่แม่นไข่อันนั้นไข่อันนี้บ่
ตุ๊กตานะ ว้า ตุ๊กตาคนนี้ เขาเดียวนี่
อ้าวปลาต้มไปชอดต้นมาพ่อไว้เหม็น
เอ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนี่ไหลเอาปงเดี๋ยวนี่ไหล นี่นะยืดอยู่พวกนี้ฮะ
นี่นะนี่บอก
เดี๋ยวเพิ่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาอ่านหวกเด้อ
แล้วหัวกระตัวน้อยๆ
เออน้องหวกกับต้นน้อยๆหนึ่งดอก
หักแต่เป็นแข้งเป็นขาเลยล่ะหวกกบหวก แล้วหวกอิหยังหวกบ่มีอาหารกินมันเลยตัวน้อย เออหมดขึ้นแล้วบัดนี้
บอกว่าหมดคือหมดมีหมด
โอ้ยบ่เนี่ยเอฟวงเขาว่าบ่มีเพิ่นว่าเคยหลายเท่ มาแต่ใช้ไว้แต่เนาะ
ได้กินเนาะได้กินก็ไปไวเป็นอย่างนั้น
แม่ไปทางไหนดี
ไปเจ็ด
ก็ได้ยินแต่เสียงว่าปากคือสวดเลย
ยายกระปูตัวนี้มันนอนถ่าเจ้าอยู่นี่ ปูแม่ซ้ำด้วย ปล่อย มาสอนหวกเนาะบ่เอาก็บ่เอาดอกกระปู เอาแต่หวก ก็จะไปหาเห็ดเด้
ซื้อไปนั่นบ่
เออก็เจ้าซื้อเด้ก็จะว่าไปหาเห็ดอันเห็ดเพาะไปเพาะเห็ดละโงกเขาว่าบ่เอาเขาว่า
เอาแต่เฮ็ดเพาะ
เออ
เฮ็ดหวกมาเอา
เออ
เอาบ่แล้วขอย
เอามาสอนหวกอันนี้เขาก็เอาแต่หวกอันนี้บ่เอาอย่างอื่น
เอาแต่หวก
เออ
เอาเบิด เอาหมดเลยได้
ข่อยว่าซื้อได้ข่อยมีหยังข่อยเอาเบิดก็ได้ข่อยเห็น
ในคงอยากได้แล้วเอาบ่อยากได้แล้วบ่เอา
เออ ขอให้มันมีแนวใส่ละพอ
ไปในกระตาได้เห็นบอกจักที่เช้าที่ยา
หน่อไม้แน่เฮ็ดแน่ติ ตั้งแต่ไปโคกไปหาอันนั้นเนาะไปหาอีหยังอันหาเฮ็ดก็ยังเอาหอดสม พอพักติ๋วเอาพักติ๋วพอเห็นว่าสิเอาแต่เฮ็ด
เอ้ยมันสิออกอยู่บ่ฝนตกเฮ็ด
ส่งดำได้คนเอา
อันนี้
ดำตียาวนะเว้ยว่ะ เองบ่ได้น้ำหมูดอกเอง
อันนี้ปวกยังสันพี่นาง
ให้ปวกข้าว
หัวขาว หัวขาวเป็นจุ่ม ตัวหนึ่งอันขาวตัวหนึ่งเป็นหมูได้นะเว้ย
ขาวนี่ขาวแบบอันเฮ็ดวันค่ำ
อืม
ปวกขาว
ผู้บางคนคือได้ดอกใหญ่เลยจ้ะ
มันก็ให้ปวกนี่ ตัวมันสิเป็นอันงามเด้ คือกันกับอันเขาปลูกนั่นปลูกนี่ ได้บ่เจ้า
หาเห็ดปวกมาเป็นยาก็บ่ได้ บ่ได้เป็นยาฮากไม้ซ้ำดอก
นี่เนาะ
ไปเบิดมื้อเท่าค่ำก็บ่เห็นจักดอก บ้านเมืองหมู่ไปได้ เห็ดเผาะก็จะไปได้ผู้ละโล 2 โล เจ้าของไปได้ด้ามถ้วย บุญบ่มีหากินบ่หมาน
ไปหันไปลูกคนมาอยู่บ้านดีกว่า เขาไปโคก
เสียเงินค่ารถก็ไปโคกเป็น 10 เด้ เดี๋ยวนี้ 10,000
ไปหมู่เอื้อบ่ได้อันนี้ดอก
แม่นแล้ว ไปกับคนเจ้าของเนาะ
คนอื่นน่ะเสียอยู่เนาะ
แต่ว่าไปแล้วบ่สมค่ารถ 10 เด้ มดขึ้นหัวแล้ว หม่องทำมาหากิน
นี่จะหมดเลย
ยายลงไปลกหญ้าออกจากหนองเนี่ย เต่า
เจ้าบ่มีหมดดังอยู่
ขี้ของไผของมันกับตาไผกับตามันเลย อันนี้ของแม่น้องพลอย อันนี้ของยาย อันนี้เพิ่นมานำหลัง อันนี้ ก็แปลกเนี่ย ของที่เจ้าคือบ่มีขี้ดินปานใดพี่นาง ของข้อยคือขี้ดินหลายแท้
มาไปทางเต็มตีน้ำ น้ำนี่บ่ โอ้ย มันมาแต่ไสเนาะ โอ้ย เขามาถ่ายหมู่รกเนาะ
สมกับลกหญ้าอยู่บ่ ป้าปวดอยู่เด้อ น้ำมันนี่ก็ได้เนาะ
ไปผมว่าสิ ไปลงน้องใหญ่ แต่มันน้ำที่ไหน
พี่นางให้คักหมุนไปยกยก
ก็ได้
ยกมึงดูบัดนี้ฮะ ว่าแม่นพากันเมื่อยซื่อบ่น้องอันนี้นะ ลกหญ้านะ
ประมาณถ้าจะเหยียบเมียงได้ เจ้าน้อยจากเรือได้เด้อ
เซเคยเห็นแต่ใส่แรงงานเด็กน้อย ใส่แรงงานผู้เฒ่า สอนฮวกให้กิน
กบก็โตบักใหญ่นะพูด
อ้าว มีกบนำบ่
เออ มีกบพอ ปูพอ ลงแค่นี้เลย
โอ้ ปูละลายแท้ เออ
ให้เคยมีถุงยางไก่กูนี่ไก่กับ
นี่แล้ว ไปแล้วพุ่นน่ะ ตัวบักใหญ่นะ
แม่นหยัง
กะปู
บ่ ไม่บันไช โอ้ย มันขี้เขา ห้อยขีดหมกใช้นี่ว่าอยู่ หมกกินปกฉินเนี่ย
กินหยังก็บ่ได้ใส่เห็ด โอ้ย โอ้ย เอาถุงยางเด้ เจ้าก็ถามว่าถุงยางสิให้เฮา
จักเมียแท้ ไปหาเล่นทงมีสินาดาของข่อยนะพี่นางติ
อย่ามาถิ่มอยู่เฮือนพูด
บ่นา อยู่ในถุงอะนะคะ บ่เคยเอาออก อยู่นี่คือยันเด็กน้อยจกออกเห็น เด็กน้อยหรือผู้เฒ่าก็บ่ฮู้ เอาไปปล่อยอีกใช่ไหมหอยเนี่ย
เอาบ่ มีแต่ผู้ชายสามน้อยมาหาโฉ
ปาดน้องนี่
เฮ้ย ไปเฮ้ย
อันไอ้ที่ปลานี่คือปลาว่ามันน้ำมันหลาย เฮ้ย น้องนี่จังใดเนาะบาดนี้
น้องนี่ก็ขึ้นพุ่นแล้วค่ะ ขึ้นช้อนทั้งเทิงมันถูกค่ะ
แถบนี้ได้จ้ะ
ใช่เลย โอ้ย อย่างหาได้บ่เอาทงอย่างเลย น้องอันไปไหน ไปอยู่บ่ ใช่ น้องนา น้องอัน น้องอันไหน น้องมะแงว เออ จากแล้วไม่ได้ลง น้ำนี่ น้ำนี่ โอ้ มานี่มันยุ่งครบ
ดีนะ มาหันอันละกินสิ หมกกินจ้ะ
ไปหาปลาหมดกิน อุ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โอ้ย ถ้าแม่นฝนตกเฮ็ดให้จังหวะกะชากอยู่เนาะเฮ้ย เออ เอ็งว่าขึ้นพุ้นหัวกบมันบ่อยู่ได้น้ำลง
โง่ ยังว่าโง่
ช้อนขึ้นพุ้นแคบพุ้น เออ แม่นละหัวมันขึ้น
แต่ละหัวกันเนาะพี่นาง
ช้อนฉันสิไป
แคบเก็บเนาะพี่นางนี่นะนี่เนาะ เออ
ลงกลาง ลงกลางคือละหัว
กลางไรก็บ่มี ตื่นได้ดีแต่ก็บ่มี
โอเค อยู่ตื้นนะ แล้วหัวกบหั่น ลงแล้วใส่เฮา น้ำขึ้นแห้งถูก แต่ว่ามัน
น้ำมันหลายสิ
เออ น้อยเจ้าก็ไปสอนน้องถมเนาะ ได้บ่
ใช่ น้ำหลาย
เอ๊ะ บ่อยคือเทิงพุ่น ทักเทิงพุ่นนะ
เออ น้ำมันหลาย
มันหลายก็คือทักเทิงสอนเอามอมเอา
ไปอัน ยังคือ
โอ้ย น้ำรุ่นเดียวเด้ น้อยเนาะ
แม่น้องพลอยขอจบคลิปเพียงแต่ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ยายสองยายเพิ่นใส่ขี้ฮวกปะแม่น้องพลอยละ แม่น้องพลอยขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย